สิงห์สุวรรณชาวบ้านวังบัวตำบลขามเท่าพัฒนาอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามได้นำผู้สื่อข่าวไปชมการเลี้ยงไก่พันไข่ที่เน้นปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาติแบบอิสระโดยให้ไก่ได้เดินเล่นจิกกินเศษพืชแมลงและก็เศษหญ้าภายในสวนส่งผลให้ไก่ไม่เครียดและก็ออกไข่ได้ดีโดยนางกุหลาบสิงห์สุวรรณบอกว่าไก่พันไข่ที่ตนเองนำมาทดลองเลี้ยงแรกๆภายในสวนมีอยู่ประมาณสิบตัวโดยไปซื้อไก่สาวพร้อมไข่มาเลี้ยงปรากฏว่าให้ไข่ได้ดีจึงได้ไปซื้อมาเลี้ยงเพิ่ม พร้อมกันนี้ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนได้สนับสนุนไก่พันไข่ให้กับชาวบ้านในโครงการด้วยซึ่งปัจจุบันภายในสวนแห่งนี้มีไก่พันไข่ราวๆกว่าสามสิบตัวให้ผลผลิตไข่สองวันต่อหนึ่งแผงส่วนการเลี้ยงก็เน้นปล่อยเลี้ยงแบบธรรมชาติและใช้หญ้าเนเปียที่ปลูกไว้ภายในสวนมาบดให้ละเอียดผสมกับหัวอาหารให้กินวันเว้นวันแทบไม่ได้ดูแลอะไรมากมายส่วนการทำรังก็เพียงนำตะกร้ามาแขวนไว้ตามคอกเลี้ยงเรียงรายกันไปเพื่อที่จะให้สำหรับไก่ได้วางไข่ทำให้ง่ายและก็สะดวกในการเก็บไข่ด้วยสำหรับไข่ที่ได้ส่วนหนึ่งก็จะแบ่งไปทำบุญหรือว่าทำอาหารไปทำบุญที่วัดและก็เก็บไว้รับประทานในครอบครัวเพื่อที่จะลดรายจ่ายไม่ต้องซื้อไข่ตามท้องตลาดและแบ่งไปจำหน่ายให้กับลูกค้าภายในชุมชนที่สั่งจองเข้ามาอย่างต่อเนื่องในราคาแผงละหนึ่งร้อยสามสิบบาทซึ่งมีขนาดคละกันไปส่งผลให้มีรายได้เสริมจากการขายไข่ไก่ได้เป็นอย่างดีครับ
เอาเห็นมีเลี้ยงไก่ไข่ครับ ไก่พันธุ์ไข่นี่ครับแม่เอามาเลี้ยงหลายปานใดแม่
ค่ะ ที่แรกนั่นแม่เอามาสิบตัว
ครับ เป็นไก่สาวบ่
บัดนี้ เป็นไก่สาวพร้อม พร้อมไข่ เอามาไว้อาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ ครับ
ก็ไข่
ครับ
แม่ก็เลยซื้อ ซื้อนำหมอจิมนี่ล่ะมาเพิ่มนำ แล้วก็
อืม
ไอ้พัฒนาชุมชนเพิ่นก็เอามาให้
ครับ
ผู้ละสองโตให้ไทบ้านจั่งซี้นะ
อ๋อ
ก็ซื้อมาเพิ่มมาหยังจั่งซี้นำซี้นะ มันก็เลยไอ้หลายอันซุม
ครับ ครับ
อันซุมได้เฒ่าเขาก็ตายของเขาเอง
ครับ
บ่ได้ฆ่า
คือเห็นครับคือเห็นปล่อยเลี้ยงแบบธรรมชาติเป็นหยังครับเราคือบ่ได้ขังบ่ได้หยัง
จ้า คือมันหน้าร้อนช่วงว่างหั้น
ครับ
ช่วงว่างหั้นมันร้อนแหม ย้านแม่ย้านมันเครียดแหม
ครับ
ก็เลยปล่อยให้เขาได้เล่นนำส้นนำร่มไม้ร่มไร่
อ๋อ
ไปหาเขี่ยแล้วก็ปล่อยออกไปกินหญ้า
ครับ
เออ
อ๋อบ่ให้เขาเครียดเขาสิไข่ดี
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ปล่อยออกไปกินหญ้านำ
ส่วน ครับส่วนส่วนใหญ่นี่อาหารที่เราใช้เลี้ยงนี่เป็นมีหยังแหน่แม่
ก็ ก็หญ้านี่ล่ะ หญ้าเนเปียแหน่ แม่ก็บด บดผสมกับหัวอาหาร
ครับ
แต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดทุกมื้อดอก
บ่ได้ให้กินซุมื้อ
แม่น บ่ให้กินทุกมื้อ มื้อใดว่างอีหลีหลอค่อยบดให้เลา <laughs> อั่นแต่ว่าส่วนมากน่ะแม่ต้องปล่อยออกยาม
ครับ อืม
ยามมื้อแลงเนี่ยแม่ก็ปล่อยออกให้เลาไปหากิน ตอดกินหญ้าเองจั่งซี้นะ
ครับ อ๋อถือถือถือว่าให้ไข่ดกบ่
เออ อืม อั่น ถือว่าให้ไข่ดกบ่ว่าติตัวใดเลาเฒ่าเลาก็พัก
ครับ ครับ
ไข่นั่นได้สองมื้อต่อแผงอยู่
เอาสองมื้อแผงหนึ่ง
ค่ะ
ครับอืม
เพราะว่าตัวเลาเฒ่าแล้วเลาก็บ่ไข่ก็มี
ครับ
เลาสิขนร่วงแหม
คนคนคนล้น
ค่ะ ขนเลาหล่น
ครับอ๋อครับ
เลาเลาสิ
ผลผลิตไข่นี่ส่วนใหญ่นี่เราเอาไว้กินหรือไว้ขายเนี่ย
เทิงกินเทิงทำบุญเทิงขาย
เพิ่นขาย โอ้แต่มียอดสั่งสั่งเข้ามาซุมื้อ
ไข่ เออ มีมีมี
ครับ
หมู่บ้านก็ได้ขายอยู่สองแผง
เอาสองแผง
ค่ะ
อืม
ยามแม่เว้าแม่ก็ว่าเด้อไข่ออกดาก <laughs>
<laughs>
คันว่าไข่ เอาไข่ออกดากมาให้แหน่เพิ่นก็สิว่านะ
อื
อั่น
ม
คือความหมายมันบ่จากแหม เวลาตอกออกนี่มันจะแข็ง เขาเจ้าเลย เขาเจ้าเลยเอิ้นไข่ออกดากว่าซั้น <laughs>
อ๋อครับอืม
เออ เขาเจ้าพาแม่เอิ้นแบบนั้นอือ
ครับครับ
ถ้าไข่ท้องตลาดนั่นเทออกมันตอกออกมันสิจากเนาะ
อ๋อ
มันเป็นน้ำ
มันเป็นน้ำมันสิบ่มันสิบ่จับกัน
ค่ะ แม่น
ครับเอาขายจั่งใดครับแผงละเท่าใด
ไอ้ แต่กี้แม่ขายแผงละร้อย หัวอาหารขึ้นแม่ก็ขึ้นร้อยสิบ
อืม
ขึ้นมาเรื่อยเรื่อย
ครับ
หัวอาหารถุงนี้เบิดติ ขึ้นอีกถุงละสิบบาท แม่ก็ขึ้นไข่นำไปเรื่อยเรื่อยจั่งซี้นะ
อ๋อ
เออ ปัจจุบันนี้ก็เลยอยู่ร้อยสามสิบ
ขนาดนี้ก็คือค่ากันไป
ค่ะ
อ๋อ
คละกันไป ไข่แม่เนี่ยมันจะได้ ไข่สามสิบหน่วยมันจะได้โลแปดขีด
อ๋อโลแปดขีด
ค่ะ แต่ว่าไข่ ไข่ตามทั่วไปแม่เคยชั่งเบิ่งแล้ว จะบ่ถึง ของเจ้าก็สิโลห้าขีด
ครับ
โลหกขีดประมาณนี้
อืมก็แสดงว่าน้ำหนักดีอยู่
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็หน่วยใหญ่
ค่ะ
ครับเห็นเห็นมีเอาตะกร้าไว้แขวนไว้ให้เขานี่คือเฮ็ดรังเด้อนั่น
ค่ะ แม่นห่าให้เลาไปไข่
อ๋อ ก็คือเขาสิขึ้นไปไข่ให้
ค่ะ แม่น แม่น แม่นสิปล่อยเลาไปนำป่านำหยังจั่งซี้ ฮอดเวลาไข่เลาก็มาไข่เอาเอง
อ๋อขึ้น